ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านนายอำเภอท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่าน พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ตัวแทนทางกองทัพอากาศนะครับแล้วก็หน่วยทหาร ตลอดจนท่านสมาชิก นะครับทั้งเหล่ากาชาดสมาชิกกิ่งกาชาด ตลอดจนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ทุกท่าน นะครับที่ ได้มาร่วมกันณ บริเวณแห่งนี้ เป้าหมายก็คือทุกท่านนั้น ตั้งใจที่จะนำ สิ่งของ มามอบให้แก่ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะ ไป ร่วมในงานกาชาดปีใหม่นะครับของเชียงใหม่เรา นะครับเป็นการนำรางวัลไปมอบโชคให้แก่ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลที่อยากจะมาร่วมสนุกกับเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็เงินทุกบาททุกสตางค์นั้น นะครับทางเหล่ากาชาดก็จะ นำไปช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนนะครับที่ประสบภัยหรือที่ด้อยโอกาสเสียโอกาส ฉะนั้นถือว่า ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ก็ดีกิ่งกาชาดของทุกอำเภอก็ดีนั้น เป็นหน่วยงานกลางที่จะนำ นะครับความปรารถนาดีนะครับแล้วก็บุญกุศลของทุกท่านนั้นสิ่งดีๆที่ทุกท่านนั้นได้บริจาคไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของนะครับ ไปมอบให้แก่ผู้ที่ นะครับประสบภัยผู้ที่ด้อยโอกาสและผู้ที่เสียโอกาสนะครับเหมือนกับเป็นสะพานบุญให้แก่ทุกท่าน นะครับฉะนั้นวันนี้ผมเองก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแทนพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ นะครับที่จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ทุกท่านนั้นมีจิตอันเป็นกุศลที่จะมามอบให้แก่ชาวเชียงใหม่นะครับและก็พี่น้อง อื่นๆนะครับที่ที่เดือดร้อนและที่ประสบภัยนะครับก็ขอชื่นชม นะครับกับทางเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่กิ่งกาชาดนะครับซึ่งภายใต้การนำของท่านนายกเหล่ากาชาด แล้วก็ของท่านนายอำเภอท่านนายกกิ่งกาชาดทุกคนนะครับที่ร่วมกันกับทางสมาชิกนะครับเหล่ากาชาดกับสมาชิกกิ่งกาชาดตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ถือว่า จวนผู้ว่าแห่งนี้นะครับเป็นศูนย์รวม เป็นสะพานบุญที่จะนำความปรารถนาดีนำจิตอันเป็นกุศลที่ทุกท่านได้กรุณานำสิ่งของนำเงินมาบริจาคให้เหล่ากาชาดเพื่อ ไป ใช้ ในใน ในงาน ประจำปีนะครับงานฤดูหนาวนะครับในปีนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้เกียรติครับหลังจากที่ทุกท่านได้มาร่วม มอบสิ่งดีๆให้แก่พี่น้องประชาชนผ่านเหล่ากาชาดแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์เผยแพร่โดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาเที่ยวงานฤดูหนาวนะครับและงานกาชาดของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ด้วยโดยเราจะเริ่มงานวันที่สามสิบธันวาคมถึงวันที่สิบสองมกราคมนะครับงานปีนี้จะแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมาปีนี้จะมีสิ่งแปลกๆใหม่ๆดีๆมามอบให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นจะมีหมา พันธุ์อะไรนะ ฮะ ทิเบตันตัวไม่แพงครับตัวละสี่สิบล้านบาทเอามาแสดงให้ดูมาโชว์มีหลายตัวนะฮะแล้วก็จะเอาดารามาม่าสี่ขาใช่ไหมมาหมาสี่ขา มาโชว์ มาแสดงโชว์ครับมาม่าสี่ขามาโชว์ครับ แล้วก็จะเนรมิตให้ในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยนะครับเป็นคล้ายๆกับ ฮอลแลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์มีแกะมีอะไรต่างๆมาให้ป้อนนมมาถ่ายรูปสวยๆทำบรรยากาศแบบ cowboy night นะครับแล้วก็จะมีเครือสหพัฒน์ นำสินค้าสองร้อยแบรนด์เนมมาขายในราคาต้นทุนราคาพิเศษหรือต่ำกว่าทุนนะครับก็จะเป็นความร่วมมือกันนะครับแล้วก็ยังมีทางกระทรวงเกษตรนะครับทางเกษตรจังหวัดนะครับนำสิ่งดีๆมาอีกมากมาย มีหน่วยทหารมีมหาลัยแม่โจ้มหาลัยมช นะครับแล้วก็จะมีหน่วยราชการอีกหลายหน่วยที่ผมยังอาจจะบรรยายไม่หมดแต่ ต้องการเรียนว่าปีนี้งานฤดูหนาวของจังหวัดเชียงใหม่และงานกาชาดจังหวัดเชียงใหม่นั้นยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับการประกวดนางสาวเชียงใหม่ก็จะเป็นปีที่แปดสิบเอ็ดนะครับก็จะมีแต่สิ่งดีๆมอบให้แก่พวกเรานั้นก็ขอนะครับ ให้ทุกท่านได้ชื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมด้วยโดยเฉพาะปีนี้ นะครับร้านกาชาดก็จะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเพราะว่าของทุกชิ้นนะครับที่ท่านนำมาบริจาคในวันนี้เห็นว่านโยบายของท่านนายกเหล่ากาชาดกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ว่าจะมอบให้แก่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวท่านนายกเหล่ากาชาดคงจะกราบเรียนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับครับต้องขอในนามของจังหวัดชลบุรีในนามของจังหวัดเชียงใหม่ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ